ไปยังสั้นอีหลี งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด
ศูนย์กับสี่สีไม่มี
มันให้เอ็มลอยวะ พระเจ้าคือมาถวายเอ็มลอยเนาะบาทนี่
ยังบ่ได้อยู่ กับ กับป่วยยังซี่ โอ้ศูนย์สามล่าง
อ๋อ โอ้ยี่ห้อก็เจ้าโอ้ก็เจ้าอนุโมทนานำ
แปดสาม ตัวนี้ให้แน่น ตัวนี้ให้แน่นไม่ต้องกลับมาทันดอกบัตร
นะ
ออก สามศูนย์ บ่ได้เลย
สาธุ
ท่านได้ตัวบ่
ให้มันออกในวงกลมเด้อเงิน
ที่นี่ที่นี่
ขอแผ่น้ำเพลิน มันออกในวง
แต่ตัวนี้มันสิมันสิแล่นขึ้นบนแล้วตัวนี้
ขอเป็นงวดที่ สามสิบเก้านี่
มันเลยเอา
สองบ่ค่ะ
เอาแบบตรงๆก็ได้ตัวกลับก็ได้ในวงกลมมัน
ตัวนี้มาแทน ตัวนี้สิแล่นขึ้นบนงวดนี้
ที่แน่ๆขอตัว
เชื่อไว้ถ้าบนนะ
ค่ะ
ตรงๆอันนี้ล่าง
สองสี่กันมานี่แหละ
สองสาม
เป็นสิบ
เรื่องบน
เป็นหน่วยเป็นร้อย
วงกลม
สองตัวนี้
อืม จ้ะ
วงกลมให้แล้ว
สองตัวนี้ บาทนี้
เน้นสุดๆในวงกลม ตัวนี้มันเป็น
ศูนย์กับแปดมันส้นกันที่แปด
จ้ะ
นะ
วันนี้
เอาก็วงแล้ว
หนึ่งกับห้า
วงแล้วนี่สามตัวก็ได้
ส่วนกันที่ห้า
อืม
เอาสองกับสาม งวดที่ยี่สิบเก้า
สิประกบ ประกบบท
ร้อย
สู้ตัว
สถิติมันก็ยาวแท้
กับพร้อมบ่บ่ยอมมันแล้วบ่คือเก่าแล้วบัด
ขอขอเป็นไฟเฮาจักงวดสองงวดเนาะ
อืม
บ่เฮ็ดคือเก่าแล้ว
อืม ตรงตรง อย่าเพิ่มหยุด อย่าเพิ่มพ่านเขาว่าให้มันมันเข้าไว้ใช่ไหม เรียกเรียกในบ่ได้เฮ็ดครับ เฮ็ดแต่ตั้งงานอยู่หั่นบ่เป็นท่าเลยตอนนี้เป็นไม่ติดนายยางซ้ำบัด โอ้ย รายได้บ่มีเนี่ยก็จะก็จะสิมาเอารายได้นำตัวนี้ล่ะ สาธุอย่าตรงเลขดังเขาเด้อ
เต็มเต็ม
อันนี้ติดล่างยังไม่เคยหลุด
จ้ะ
ไม่สิบ่ตรงดอกได้เบิ่ง
ตัวนี้หายสับเลย
เจริญพรเจริญพร
แต่ว่าเล่นอยู่ดิ
เน็ต
เล่นกันไว้อยู่ดิ
ฝันคิวๆเด้อ
นี่มันมัน มันแม่นเล่นกันไว้แต่หลุดแล้วแต่อย่าอย่าทิม
รวยเร็วๆเด้อ
อย่าทิมเด้อ
หนูตัดหนูตัดตัวนี้
เมื่อวันที่สิบเจ็ดอย่าลืมกลับมาเอาวงกลมเด้อ
ของลูก ลูกเอาเครื่องไอโฟน
เมื่อเมื่อวันที่
ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่
เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิวงกลมแปดห้าตัวเดียว
แมนค่ะ
เมื่อนี้บ่ได้ได้บอกเด้อ
มันมันมันเด่นเด่น
จะสิวงไปยังวงไปก็
เด่น
ใส่ละ
ถือก็เลขดังนะ
ล่าง
สี่ภาษาเมื่อกี้
ตัวนี้ตัดเบิดตัวนี้ตัดเบิด
อืม
ติดเปะติดหาตัดเบิดแต่
แม่นเหรอ
แต่บ่เอาถิ่มบ่ได้
งามบ่ เลขเลขงาม เป็นตาอันเร็วพร้อม
เอาเทียมบ่ได้ซุ่มนี่
มันยังไม่เดียวเนาะ
ตัดเบิดแล้วนี่ตัดเบิดแล้วนี่ ตัวนี้บ่ผิดจักเทียนี่
เรียบร้อยอันของที่คือว่า
ติดล่างติดล่างดี
มันจะมีสาม
ตัวนี้ติดล่างดี
ติดล่างดี
รับรับร้อย
แต่ว่าเล่นเล่นทุกโตเลยนี่
จุดตัว
บ่เล่นบ่เล่นแต่ตัวนี้
สี่เจ็ด
เออทุกนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทั้งงวด งวด งวด
เป็นสิบตัวกลับพร้อมเป็นสิบตัว
งวดหนึ่ง รับร้อยตัวเดียวมันก็ออกหนึ่ง
บางหันมันบ่กลับ
งวดที่
แต่
สองตัวเลย
ผ่านมาสามตัวเดียว
เมื่อกี้ที่ นี่เลย
แม่นบางหันสองตัว
เอ้าคือความพยายามสูงแท้
งวดนี้ งวดนี้มันก็มีตัวเดียวเรียกว่ารับร้อย้
เลขสองตัวบ่กลับโอ ยว่าตัวนี้
ไม่ใส่ทั้งสอง
อืม
มาออกตัวนี้
อืม
โอ้เสียดายงวดก้อนคือกันเด้
มันลงตัวเก่า
เพิ่นเล่นแต่ศูนย์สามเพิ่นบ่กลับ
งวดก้อนคือกันเด้
บ่กลับได้ยินข่าวอยู่ว่าบ่กลับ
ลงที่สองแบบ ร้อยงวดที่ยี่
งวดงวดก้อนเนี่ย
ข้างล่างนี้
ล่างนู้นมันได้
นี่แหละคือ
สามหก
เป็น
สามเจ็ด
จ้ะ
สามแปด
สูตรนี้ก็เดินดี
ดับดับสืบออก
สูตรนี้ก็เดินดี เมื่อเฮาล่างไปล่างมา มาชนกัน
หมดต่อมาได้
มันเลยได้ผล
อืม
ที่มา
สี่เก้า
สี่
สี่เก้าสองเก้า ตัดเก้าไม่ลง
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นเป็น
อืม
กันกันเฮากันเรื่อง
หน่วยไม่มีเก้า เก้าสอง สองดับอกสองเก้า
ถือว่าถือว่าทราบ
อืม
เฮามีความหวังอันนี้บ่
ดับอยู่
ดับอยู่
อันไหนของหนูน่ะ
เฮาก็ซื้อ
สี่ดับเลย
ซื้อขาตาม
หัวนี้
งวดนี้ได้นี่
ตามสถิติมันเนาะ
สี่ดับมาแปดมาห้ามาเก้า เด่นที่ห้ารองแปด
ปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุด
อันอันนี้เราก็พิจารณานี่ตัวนี้ก็ได้
จะพ้นหลุด แต่ต้นทุกคนอยากก็
เพราะว่ามัน
แต่ว่า
เชื่อทุกคนอยาก
มันได้สิ
บ่แม่นบ่แม่นสูตรคำนวณเด้อ
มัน ก็
อันนี้อันนี้บ่พิจารณาแต่ว่า
แล้วก็สิเฮ็ดได้ของเฮานี่พิจารณา
หัวนี่มันสิแล่นขึ้นบน มันเลยยั่งกับตัวนี้
ค่ะ
สี่กับห้าห้ากับหนึ่งออก ตัวนี้ก็ว่า
โอ้
หา
พิจารณา
ก็ยังว่าฝัน
ส้น
มันเลยซ่อนกันหา
วันนี้
จ้ะ
งวดนี้
เฮากัด
ศูนย์กับแปด
จนจนน้องอะไรยังวะ
เรามาเล่น
อืม เออข้าวอ่อน
เล่น
เออมันก็เลยเช็ดเบิดมันก็เลยได้
ตอนอยู่ ที่อ่อนตอนอยู่ นี่จะบอกญาติแต่มันสอดที่
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
อืม
เรียกว่ามันยัดติงยัดติงยัดติงเสนอยืนนิ่งๆเสนอว่า
เจ็ด ห้าห้าเจ็ด
อืม
เฮามันจะเกิดความอยู่ไม่หลาย
แปดสี่
มันจะเฮาหน่อย
สี่แปด
มันตั้งเครื่องตั้ง
แปดห้า
นี่หอดตั้งเครื่องตั้งแต่
ห้าแปด
ตั้งแต่เป็นมา กับอันรองเท้าเขาเกาะเกาะอยู่ก็เลยยกขึ้นให้
เก้าสี่สี่
ตอดพระสนอได้วางสิจะยกขึ้นจังไดจังยกข้อโอ้ขับกับเอ็นน้องเขาหล่น
เก้า เก้าห้า ห้าเก้า
เอาเป็นจังไง
นี่ตัวนี้ตัดหนีแล้วบ่มัก
อันนี้ ที่บอกกับ
อืม
มันยั่งตัวนี้ยั่ง
พูดเต้นพูดเต้นเอ้า
นั่นตัวนี้
ตัวนี้
มันกำข้อมันมันกำข้อมันเนี่ยแต่ว่า
แปดหาตัดวะ
ฟังผิดมันว่าท่านแรงๆเลย
แปดห้าตัด
อืม
แต่หังซื้ออยู่ดิ
เขาบอกขาดกับ
ซื้ออยู่
ซื้ออยู่ตัวละ
มันขาดกับเราว่า
เจ็ดร้อยแปดร้อยละ
อืม
หนูเน้นหลายหลายอย่าง
มันกระเดียมน้องมันอะไร
อืม อันนี้แล้วอันนี้แล้วมันบ่ผิดตะเพียตัวนี้
หนูเด่น
เจ็ด ศูนย์สองสี่ ตอนนี้ติดล่าง
อืม
มันหันกับเขา มันจะเรียกติดล่างนี่ สี่ตัวนี้บ่มีหาบ่มีแปด
พ่อศักดิ์เอาซีมาใส่จ้ะ
บ่เคย
เพราะว่ามันมีมันเด่นสะเด่นเจ็ดเด่น
นี่เด็นี่เด็ นี่ นี่เด็นี่เด็
มันฝันกับฝันเห็นแต่งู
อ๋อนี่บ่ ไหนบอกว่ามันโซนที่ห้า
เอาเอาหมดทุกตัว
ตัวซ้ำ
โอ้เอาหมด
เอาทำหมดทุกตัว
โอ
ต้องทำหมดทุกตัวนี่
้ จ้ะเข้าใจแล้ว
ทำหมดทุกตัว
มันฝันแบบนั้น
อืม
ทำหมดทุกตัว
อ่ะอันนี้เด้
แต่งูจงอางมันจะเป็น
บ่ผิดจักเทียบาทนี้ก็
ไม่เล่นน้ำ
นี่บ่บ่ได้บ่
เลยเอานี่มาใส่มันเลย
เล่นน้ำด้วยมองพักตรงน้ำดีๆนะเฮ็ดอ่าง
มันเลยโดนแปด
อืม
ไว้แล้วเดี๋ยวลงมา
นั่นเดี๋ยวงวดที่แล้ว
มันก็ ไปเล่นน้ำ
ศูนย์แปดเก้า
ตัวซ้ำต้นเท้าต้นยังให้
ตัวนี้บ่ได้เห็น
จ้ะ
เล่นน้ำเปียกไปเปียกมา
ตัวนี้บ่ได้เห็น
งวดมันออกเจ็ดหนึ่ง
ก็เลยเอาสองกับสามมาเล่น
อันนั้นกัน
บาทนี้
กันฝันแบบนั้นเลยวันออกเจ็ดหนึ่งนี่มันออกหนึ่งเจ็ด
ตัวนั้น สี่ สี่บ่มี
งวดเขาปล่อย
อืม
ซ่อนกันที่ศูนย์
อืม
ตัวนี้เด่นแล้วสามเม็ดเดียว
มันออกหกหนึ่ง
มันก็ประกอบได้ศูนย์สาม เอาอยู่นี่บ่ได้
อืม
เลขเด่นตาบ่เห็นตัวนี้มันเด่นสองตัว ก็เลยเอา
จ้ะ
แปดสาม นี่ ไม่ต้องกลับว่าสำหรับเฮ็ดจังสี่ว่าให้พร้อมเด้นี่
อืม
ตัวนี้ขีดเดียว
อืมออกซ้ำ
เออออกตัวกลับบ่ได้
บ่ได้ <laughs> เดี๋ยว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือจังสี่ไหม
มันก็เห็นเป็นตะเกียบเนาะ
บ่บ่บ่
เป็นนี่
บ่บ่ได้
เป็นหยังคือบ่ได้
บ่มีเวลาคำนวณเลขเลย
อ๋อก็คำนวณอยู่นี่ล่ะนี่นั่งว่างๆเลยนี่
โอ้ยบ่บ่โอ้ยบ่เด้อ
บ่เด้อ
มันมีแม่มีพ่อมันอยู่เฮียง
โอ้มีพ่อมี
อืม
อ่าพ่อมันอยู่พุ่นแม่มันอยู่ที่เดาบ่ได้เด้อ
แม่มัน โอ้ย
เดาให้พี่น้องเสียเงิน เราไปเฮ็ดหนังเออคนเสียหน่อยๆที่คนเบิ่งบ่หน่อยเองเด้อ
บ่ได้ โอ้ยมันหลายมือแล้วคือบ่คำนวณ
บ่แม่นเดา มาตลอด
<laughs> คือบ่ถือพ่อกับแม่มันมานำ
บ่ว่าง โอ้ย บ่ว่างบ่ว่างเลย
มือก็ไปโค้งไปละ
แต่ว่าก็ว่ามัน มันสุดเนาะหัวก
มันก็มา
โค้ง
มานี่
อ
ว่ามันืสุดยอดอะไร
ม
วัดนี้มัน
นี่เลย แต่มันดับเรียนไว้แล้วตัวละ
วัดนี้มัน
เรียนอยู่ในอันมีอย่างคนพันในเน็ตเรื่องไงเนี่ยผม
อ่าในในเว็บใน
ทาง
ในเว็บเออในเว็บตัวละห้าร้อย
เว็บเนาะ
<coughs> ตัวนี้ห้าร้อยตัวนี้ห้าร้อย
ใช้พอตัวได้ห้าร้อยก็
ซื้อข้างนอก นี่
แปดห้าห้าแปด อืม
แต่ว่าบัดนี้มาเห็นตัวนี้
กับหาเจ็ดเจ็ดหาเนาะพอเนาะ
<coughs> แม่นมาเห็นตัวนี้หายตับเลยตัวนี้
อืม
อืม
ยังไงมันได้ซื้อแล้วมันก็ซื้อตัวมันได้จังซี่นี่
อืม
<coughs> มันสิมีอยู่บ่
อืม แต่ลองลองแยกออกมาดูพอตัวที่ซื้อได้แล้วตัวตัว
นี่
โอ้ใช่นี่เนาะ
นี่เด้โอเค
โอ้นี่นี่
อืม
นี่ตัวเด่นเด่นล่างนะ
แม่ครู่ก็สิเอาสองตัวนี่แหล้วแม่ครู่
อ่าแม่ครู่เอามันนี้แม่ครู่ปูดำ
นี่
อืม
นี่
น่า อันนี้แม่ครู่ปูดำเด้อค่ะเด้อ
มันสั่นแล้วนี่อืม นั่นแล้ว
บ่ไปใส่ได้มันนั่งชิงนิ่งอยู่
อืม
นั่นเห็นบ่
มันมันตัวนี้มันบ่ผิดตะเทีย
วันที่สิบเจ็ดจะวงให้ห้าแปดอยู่นั่นนะ
มี
มันก็ มันบ่ผิดจากเที่ยนี่ <coughs> แต่ว่าก็ออกมาก็ได้คือเก่านี่ได้ หาหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นซ้ำหมุนแล้วนี่
ห่วย
อ
บ่ว่าแล้
นี่
ืม
ว
นี่
หาเจ็ดหาแปดนี่เนาะพ่อเนาะ
ให้หลายแล้ว แม่นแม่นแม่น
ห้าเจ็ดห้าแปดก็สิบ่ได้หาหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นคือกันบ่
งวดก่อนนี่มันดับสอง มันดอกเก้าสองบอยู่
จ้ะ
ว่างหันดับเจ็ด
อยู่
งวดนี้ดับเจ็ด
ดับเจ็ด
นี่เลขเลขดับนะบ่ได้เงินดอก
อืม
อืม
งวดนี้ดับเจ็ด
วันนี้เจ็ดดับบ่พ่อพ่อศักดิ์
แม่นแม่นแม่น
อยู่บ่ล่ะ
จักแล้วนี่แต่ว่า
อืม
ไปเริ่มเบอร์นาหนึ่งหัวกระพาดเที่ยเดียว
อืม
นาหนึ่งกับที่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดงวดละ
อืม
มันตามนี่แหละหัวกระพาดเที่ยเดียวอันนี้ก็ว่างันดับเจ็ดงวดนี้ก็ดับเจ็ด
อืม อืม
อยู่บ่อยู่ก็สร้างเพราะว่าซื้ออยู่
อืม
อืม ซื้อเจ็ดคือเก่า
ซื้อไว้ แม่น
แต่หนูหาดับหนูมาซื้อเลยได้พอ
โว้ยนี่แล้วมันสิบ่ได้
อืม
อืม
นี่ดับหก ได้จังสี่แล้วนี่ดับหกออกสามหก
อืม
ดับดับมันเก้าหน่วยขาออกบานี่ เรียกเข้าเจ้ามาถ้ากรุงเทพคนนี้นี่เลยไปเห็น ผู้เป็นเด้อสิขาหายว่าสันดอกยั่งตัวนี้
อืม
แต่ว่าสองดับซื่อๆว่าสันดอกก็โอ้
อืม
อืม
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าสองซะ
เอ้ยเป็นยังไงนั่น
อืม
อืม
บ่ได้
บ่ได้ดับบ่อยู่
ดับบ่อยู่
อืม
ต้นปีปลายปี นี่
อืม
ปลายปีต้นปี
แต่หนูก็หลายงวดแล้วเด้
โอ้ย
อยู่คือกัน
อืมนี่นี่มันก็
จ้ะ
นาหนึ่งกับยี่สิบเจ็ดงวด
แต่ว่าซี่นี่ให้ อ่างวดที่สามแล้วที่ดับ
นี่
นี่งวดนี้เป็นงวดที่สาม
นั่นมันกับโบเด่นนั่นกับกับโบเด่นนี่นั่นแต่ว่าซื้อไว้อยู่ดิ ตัวนี้จังบ่ซื้อเลยนี่ งวดนี้มันดับเจ็ดแต่ว่าตัวนี้ยัง สงสัยอยู่นี่มันมาไม่อยู่นี่ก็เลยซื้อไว้ก็บ่ซื้อหลายดอกตัวละสองหมื่น
จ้ะ
อืม
ตัวนี้ ซื้อสอง สองเทียสองคน
สองเที่ยสองคน
สองเที่ยวสองคน
หนูก็สิซื้อสองเที่ยสองคนคือกันล่ะ
ตัวละสองหมื่นเออเออ
ค่ะ เห็นเนาะอันนี้
อืม
เอามาใกล้ๆกันก่อนระหว่างแม่คู่
ห้าตัว
อืม
แม่คู่ปู่ดำนะคะแม่คู่ร่างทรงปู่ดำ
ค่ะ
เน้นไปที่
มันเป็นนั่น มันเป็นนั่น
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
กับ
เออ
ห้า
แปดห้า
น่ะน่ะ
แปดห้า
พ่อศักดิ์กะมั่นใจคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เจ็ดห้า
น้องพ่อศักดิ์เนาะ
เจ็ดห้าแปดห้าคือกันละ
เจ็ดห้าแปดห้าคือกันนะพ่อศักดิ์
เออแต่แต่ตัวนี้มันบ่มีแต่ว่าก็ซื้อซื้อไว้จนเอ็มเอ็มป้องแล้วซื้อไปแล้ว
อิ่มองป้อง
ซื้อไปแล้วมันบ่มีตัวนี้บ่มีก็สร้างมันมันไปออกก็ได้คือเขา
อืม
ค่ะพ่อศักดิ์ซื้ออิ่มองป่องแล้วค่ะพี่น้อง
นี่นี่ละจื้อไว้จื้อไว้ตัว
ใจใช้พ่อศักดิ์จื้อไว้ใช้
ติดล่างดี
ติดล้างดี
ติดล่างดีนี่
อืม ค่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ติดล่างดี
แล้วเราพูดซื้อเลย
บ่ผิดจักเทียที่ยี่สิบเจ็ดงวด
อืมค่ะยี่สิบเจ็ดงวดแล้วเนาะเนาะพ่อเนาะติดล่างดีนี่ยี่สิบเจ็ดงวดเนาะพ่อ
เออ เออว่างันกัด จื้อบ่ได้แต่ว่าจื้อได้แน่จะ
เสียงเนี่ยมันบ่เห็น
มีจังสี่มีจังสี่ล่างมันน่ะเนาะล่างก็มานี่
ค่ะ
มีจังสี่
อืม
เขาทั้งล่างทั้งบนบนก็สร้างมันเพราะว่าเลขล่าง
ค่ะ อ่าค่ะเอาอันนี้ก็ได้
ล่าง
ขอบคุณพ่อศักดิ์กับแม่ครูด้วยค่ะเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ครู
ขอบคุณค่ะค่ะ
ครับซอกเอาไปซอกเอาไปซอก
ขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์ขอบคุณค่ะ
ไปซอกเอาไปซอก
เอาไปโศกสาธุ
เออสาธุซื้อได้ก็ซื้อเอาเฮา
ค่ะ นี่เนาะ ซื้อได้ก็ซื้อเอาสั่น
ค่ะ
เออย่านย่านมันบ่ได้อันละ
พ่อศักดิ์ว่า ค่ะ
ย่านมัน
ได้